สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งาน Solid State แบบพกพารุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Western Digital ครับ กับ WD Black P สี่สิบ Game Drive SSD ครับ ตัวนี้เลยครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครเคยซื้อ Storage นะครับในตัวของ Western Digital นะครับจะรู้เลยว่าถ้าเกิดซื้อตระกูลที่เป็น Black Edition นะครับจะเน้นเรื่องของ Performance เป็นกลุ่มเกมเมอร์หรือตัว Creator ระดับมืออาชีพนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่นะครับเรียกว่าหน้าตานะครับสวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงมากนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการเน้น performance นะครับตัวตระกูล Black เนี่ยออกแบบมาให้เหมาะสมมากๆเลย ซึ่งตัวตัวนี้นะครับตัว พี สี่สิบ นะครับความพิเศษของมันก็คืออะไรนะครับต้องบอกว่าเรื่องของความเร็วครับความเร็วในการเขียนการอ่านเนี่ยถือว่าเร็วมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพัน เมกะบิต per sec นะครับทั้งการเขียนและการอ่านในรุ่นที่เป็นหนึ่งเทราไบต์และสองเทราไบต์ถ้าเกิดในกรณีที่เป็น ห้าร้อย กิกเนี่ยจะไปในการอ่านเนี่ย สองพัน เมกะบิต per sec แต่ถ้าเกิดในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับรุ่นที่ผมได้มาเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับเรียกว่าความเร็วเร็วสูงนะครับแต่ในความเร็วสูงนี้ต้องใช้ผ่านพอร์ตตัว ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับเป็นแบบสองคูณสองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนที่พี่ก๊อฟทดสอบเนี่ยโน้ตบุ๊กพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับถ้าเกิดใครที่เป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ที่เป็นเวอร์ชันซิงเกิลก็คือ หนึ่ง เท่านั้นนะครับจะเรียกว่าทดสอบออกมาแล้วความเร็วในการเขียนการอ่านเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เมกะบิต per sec นะครับแต่ก็เพียงพอในการใช้งานแล้วนะครับจุดเด่นของความเร็วตรงนี้มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับต้องบอกว่าความเร็วตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟใช้งานแล้วมันเหมือนกับการต่อ Solid State โดยตรงไปที่ตัวโน้ตบุ๊กของเราหรือคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับเพราะว่าความเร็วระดับ หนึ่งพัน เนี่ยทำให้เราสามารถอัดคลิปนะครับก็คือพี่ก๊อฟทดสอบแล้วก็คือการเล่นเกมแล้วก็อัดคลิปแล้วก็เก็บข้อมูลโดยตรงมาที่นี่ตัวนี้เลยนะครับเป็นความพิเศษของตัวนี้นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าเราพูดถึง Solid State แบบพกพาเนี่ยเราจะเน้นเป็นการสำรองข้อมูลนะครับไม่ได้ต่อตรงเพื่อให้มันเก็บข้อมูลนะครับแต่รุ่นที่เป็นตัวนี้นะครับตัว พี สี่สิบ เนี่ยออกแบบมาเพื่อความเร็วสูงเพื่อให้เราสามารถเก็บข้อมูลโดยตรงได้นอกจากความเร็วนะครับเจ้าตัว WD Black P สี่สิบ Game Drive SSD ตัวนี้นะครับยังรองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Windows แปดจุดหนึ่ง สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ Mac โอ เอส นะครับก็รองรับนะครับ PlayStation สี่ และ ห้า นะครับแล้วก็ Xbox นะครับทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลโดยตรงมาที่ตัวนี้ได้เพื่อความสะดวกยังไงครับเพื่อความสะดวกสมมุติเราอัดคลิปนะครับถ้าเป็นเกมเมอร์นัก cast เกมเราอัดคลิปเก็บไว้นะครับไว้ที่ตัวนี้แล้วเราก็ไปต่อคอมเพื่อจะตัดต่อแทนที่เราจะต้องมานั่งก๊อปข้อมูลตรงนี้นะครับคลิปของเรามาเก็บไว้ที่คอมแล้วตัดต่อไม่ต้องครับเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัดต่อผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลยโดยตรงนะครับไม่เสียเวลามานั่งโอนย้ายข้อมูลนะครับทำให้มันสะดวกการใช้งานมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหน้าตาและวัสดุกันบ้างนะครับ ตัววัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะนะครับ ก็ต้องบอกเป็นโลหะนะครับทำให้มันดูแข็งแรงอ่ะ มันดูแข็งแรงแล้วไอเดียดีไซน์พี่ก๊อฟรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์ดูความแข็งแรงนะครับ เหมือนว่าถ้าตู้คอนเทนเนอร์เราจะคิดถึงอะไรครับ ความแข็งแรงและความจุใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องออกแบบมาได้ดีมาก น้ำหนักเบาครับ แต่สิ่งที่พิเศษของตัวนี้นะครับ ก็นอกจากตัว body แล้วก็ยังมีในเรื่องของตรงด้านล่างครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วสามารถปรับเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ ให้ความพิเศษก็คือความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของไฟด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มเข้ามากับตัวสาย ยู เอส บี Type C ให้นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นสาย ยู เอส บี Type C ที่มีความแข็งแรงมาก ตัวสายแน่นมาก เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าตัวนี้เป็น สามจุดสอง แบบสองคูณสองนะครับ แสดงว่าสายตัวนี้ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นหัว Type C ทั้งคู่นะครับ แล้วตัวขนาดสายเนี่ยต้องเรียกว่าเป็น High Speed แน่ๆนะครับ เพราะว่าเพื่อรองรับกับการใช้งานแบบ ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ แบบสองคูณสอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในกล่องก็จะแถมหัวที่เป็นคล้ายๆตัวนี้ฮะ หัวแบบนี้ที่เป็น Type C แล้วก็แปลงเป็น Type A นะครับ หัวแถมมานะครับ มีเท่านี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟกันบ้าง เดี๋ยวดูไฟกันบ้างนะครับ เมื่อเราต่อปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วต่อกับตัวสายนะครับ ตัวคอมนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ นี่คือไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีคือเราสามารถปรับไฟ แอล อี ดี ได้ถึง สิบสาม แบบนะครับ ผ่านเจ้าตัวโปรแกรมในส่วนของตัว Western Digital Dashboard นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะให้ดูการปรับนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันใช้งานได้เฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับ recommend ก่อนนะครับ ใช้งานได้เฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับ ในส่วนของการปรับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าการปรับตรงนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใช้งาน Western Digital Dashboard นะครับ ร่วมกับ WD BLACK PEE สี่สิบ Game Drive SSD นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยปกติเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ เมนูนี้นะครับ ในเรื่องของตัวดูรายละเอียดในเรื่องของภาพรวมก่อนว่าใช้งานอายุการใช้งานนะครับ performance นะครับ tool ต่างๆ setting นะครับ พี่ก็เคยทำคลิปไว้นะครับ ก็คือดูด้านบนได้ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ครับ อาร์ จี บี ครับ อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือได้ถึง สิบสาม แบบด้วยกันนะครับ เลือกได้เลยนะครับ สมมติว่าพี่ก๊อฟตอนนี้ใช้งานอยู่เป็นแบบนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ก๊อฟเลือกเป็นแบบนี้นะครับ มาดูไฟกันนะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟไปดูไฟก่อน นี่นะฮะ แบบนี้นะ ถ้าพี่ก๊อฟจะเปลี่ยนก็คือแค่ไปติ๊กในส่วนของตัวโปรไฟล์นะครับ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนนะครับ สมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการเป็นตัวแฟลชแล้วกัน กระพริบกระพริบเลยอ่านะครับ แล้วก็จริงๆมันเลือกสีได้ด้วยนะ อาจจะเป็นสี เขียวแล้วกันอ่ะนะครับ คราวนี้เรามาดูกัน เห็นไหม นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้นะครับ คือตรงนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับเพราะว่าคนที่ใช้งานในกลุ่มเกมเมอร์นะครับนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบเรื่องของไฟ อาร์ จี บี เวลาคอมประกอบบ้างนะครับหรือโน้ตบุ๊กที่เป็นในส่วนของสายเกมเมอร์นะครับก็ต้องการในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี เพื่อแสดงเขาเรียกตัวตนของเรา ให้ความสวยงามในการใช้งานด้วยนะครับนอกจากการเลือกในเรื่องของ สิบสาม แบบแล้วนะครับยังสามารถ Connect กับ Third Party ได้ด้วยถ้าเกิดคุณมีในส่วนของอุปกรณ์นะครับโน้ตบุ๊กนะครับเมนบอร์ดนะครับหรือตัวโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ ก็ได้นะครับตัวเลเซอร์นะครับในตัวของการใช้งานพวก อาร์ จี บี ด้วยนะครับเราสามารถ Connect ได้นะครับอีกอันหนึงก็คือการเซตโปรไฟล์อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเราสามารถสร้างโปรไฟล์ได้นะครับปรับโปรไฟล์เซตโปรไฟล์ของเราได้นะครับว่าโปรไฟล์นี้นะครับใช้งานสีอะไรแสงอะไรนะครับเพื่อว่าเวลาเราอาจจะเป็นการอยู่ในบ้านใช้โปรไฟล์นี้นะครับอยู่ข้างนอกบ้านใช้โปรไฟล์อะไรนะครับนี่เราสามารถสร้างโปรไฟล์ได้นี่ก็คือความหลากหลายในการใช้งานเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะครับอีกอันนึงนะครับถ้าเกิดกรณีที่เราบอกว่าเราไม่ได้เป็นสาย อาร์ จี บี เราไม่ต้องการใช้งานเผื่อออกไปหาลูกค้าเผื่อออกไปคุยใครแล้วไม่ต้องการให้มันแสดงเป็นไฟ อาร์ จี บี ก็กดปิดได้นะครับ off ได้อย่างนี้ก็ได้เลยนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับตรงนี้ เป็นข้อดีเลยนะครับของตัว WD Black P สี่สิบ Gaming Drive SSD นะครับ ไม่ว่าจะเป็น performance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุนะครับแล้วก็เรื่องของลูกเล่นในการใช้งานเนี่ยก็เรียกว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับ และนี่ก็เป็นประสบการณ์การใช้งาน Solid State แบบพกพารุ่นใหม่จากทาง Western Digital นะครับกับเจ้าตัว WD Black P สี่สิบ Game Drive SSD นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์นะครับแล้วก็ Content Creator ระดับมืออาชีพเลยนะครับเพราะอะไรก็คืออย่างแรกที่พี่ก็บอกก็คือความเร็วในการใช้งานนะครับที่ออกมาเทียบเท่าการต่อเขาเรียกว่า Solid State แบบภายในได้เลยเพราะปัจจุบันนะครับแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กสายเกมเมอร์นะจะให้ Solid State ประมาณ ห้าร้อย กิกนะครับและยิ่งปัจจุบันเนี่ยเกมเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับก็จะไม่เพียงพอกับพื้นที่ที่ใช้งานในปัจจุบันใช่ไหมเพลินว่าถ้าเราลงเกมไปสัก สองสาม เกมเนี่ยพื้นที่ใกล้เต็มแล้วจะมาอัดคลิประยะยาวเนี่ยมันไม่ค่อยได้นะครับถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับต่อเข้าไปปุ๊บให้อัดคลิปมาที่นี่ได้เลยหรือจะลงเกมมาที่นี่ก็ได้ลงโปรแกรมที่นี่ก็ได้เพราะความเร็วระดับ หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยนะครับรองรับเทียบเท่ากับการต่อเขาเรียกข้อมูลภายในได้เลยความสะดุดนะครับการกระตุกเนี่ยน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลยนะครับพี่ก๊อฟลองแล้วเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปได้พี่ก๊อฟลองอัดคลิปมานะครับในการเล่นเกมนะครับเบื้องต้นมาดูว่ามัน smooth ยังไงนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรื่องของวัสดุการใช้งานนะครับก็ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงทนทานที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเขายังมีระบุไว้ด้วยว่ากรณีที่เกิดกรณีอุบัติเหตุนะตกลงมานะครับทำตัวนี้ตกเนี่ยสูงสุดระดับที่มารองรับก็คือสองเมตรเลยนะครับแต่พี่ก๊อฟไม่แนะนำให้ตกนะเพราะว่ามันแค่ป้องกันระดับหนึ่งนะครับกรณีที่ตกเนี่ยเชื่อว่าข้อมูลเนี่ยไม่หายหรอกไม่มีปัญหาเพราะมันเป็น solid state แต่ในกรณีที่มันตกเนี่ยอาจจะบินมีอาจจะมีรอยได้นะครับเป็นไปได้อย่าทำตกนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือฟังก์ชันลูกเล่น อาร์ จี บี ที่ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ เมื่อใช้งานแล้วเรายังสามารถใช้งานกับ Third Party ก็ได้ เซตโปรไฟล์ก็ได้นะครับ ที่สำคัญตัวนี้รับประกันถึง ห้า ปีเต็มเลย กรณีที่ใครที่ต้องการลงทุนกับตัว Solid State แบบพกพา และต้องการความเร็วในการใช้งาน ใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ต้องขอบคุณทาง Weather Digital นะครับ ที่ให้โอกาสพี่ก๊อฟได้ทดสอบนะครับ ได้ทดลองเปิดประสบการณ์การใช้งานของเจ้าตัว WD Black P สี่สิบ Game Drive SSD ตัวนี้นะครับ เรียกว่าออกแบบมาทั้งความเร็ว ความสนุกในการใช้งานไฟ อาร์ จี บี ได้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกไปลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ครับ
Look closer. In the shadows. Behind the everyday world. Beyond the headlines and the seats of power. A hidden hand. A kind of company known as Providence. To it, we were just assets. To use and throw away. To do the unthinkable, the unforgivable. And it never gave us a second thought. Until now. After decades in the shadows, we are fighting back. Me and forty-seven. Much has been lost, but we are closer than ever. We trapped the Constant, Providence's chief controller, and finally learnt the names of its three partners. In their downfall, we lay the past to rest. And, just maybe, look towards the future. forty-seven. It's time. The partners are down there. You know, I never planned this far ahead. You never do. I see someone got his memory back. Wait, is that a beacon?
What the hell? Base. Alexa Carlyle's helicopter just took off. Confirm target locations, over. Diana, what's the status?
Right. We have a situation. Carlyle has left the building, and I think I know why. The Constant has escaped. He persuaded one of the sailors into setting him free, and since then he's been seizing control of Providence assets and resources. I can only assume Carlyle is rushing to contain the damage.
If she slips away again...
We'll keep track of her. Make sure she doesn't. Meanwhile, the plan stays the same. Your destination is the Scepter, the world's tallest building where the partners are laying low, courtesy of their host, Sheikh Omar Al-Ghazali. Marcus Stuyvesant is fifth-generation old money. His family made its fortune in real estate and banking, and were at one point the chief landowners in New York. Carl Ingram is a powerful Washington kingmaker whose family grew rich selling gunpowder during the American Civil War and later established a globe-spanning empire in oil, coal, and steel. Both families long since retreated from public view, but their quiet dominance endures to this day. Now, the partners likely suspect that we're coming, so Mister Gray will infiltrate building controls and disable all electronic doors and elevators. Stuyvesant and Ingram are about to find they have nowhere left to run.
Right. This is our moment, forty-seven. Providence ruined our lives with the flick of a pen. Today, we return the favor. Happy hunting.
Hello, sir.
On behalf of His Royal Highness Omar Al-Ghazali, I bid you welcome to the Scepter.
Welcome! Welcome. Hello. Good to see you. How lovely to see so many friendly and familiar faces here today. Now, this has been a dream of mine for a great many years. And as all of you know, I am from one of the less privileged sides of the respectable Al-Ghazali family.
Looking good today, sir.
But with a small loan from my boss,
Cornelius Stuyvesant!
I
Oh, you're here!
construction
How wonderful! You know, I didn't think you'd come after your tragic loss.
great.
Thank you, Lucy. I would love to chat, but
Marcus Stuyvesant was a god.
Without whose friendship, influence, this achievement might not have been possible. Thank you. I'm proud to yet again immortalize our great family by
Any news on the new guard assigned to Cook?
I need backup. What?
Dubai, which is to date the tallest building in the world.
Yeah, Central. What do you want me to do?
I'm very proud to have achieved here in my humble.
Confirm. Drop the body, dirtbag!
So, I'm humbly proud to open
You there!
Burj Al Ghazali. <laughs> Oh, if you don't like that, the scepter, if you find the other name too. Now, please,
Huh?
be my guests and celebrate.
Man, I've got someone on the ground.
And thank you.
I'm moving in. Hey!
forty-seven. I would like to address the Providence partners directly. I want them to know why this is happening.
Yeah. Hey.
And I have an idea, but it requires you finding a map terminal.